สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเก้าจะพาทุกคนมาตำส้มตำหนวดปลาหมึกกันค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง โอเคค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำหนวดปลาหมึกไปล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นก็นำมาหั่นนะครับ หลังจากที่เราหั่นหนวดปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำหนวดปลาหมึกไปลวกให้สุกนะครับ โอเคครับผมใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วตามด้วยใบมะกรูดนะครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่หนวดปลาหมึกลงไปนะครับ แล้วก็ต้มจนกว่าหนวดปลาหมึกจะสุกนะครับ หลังจากปลาหมึกสุกแล้วนะครับเราก็นำไปน็อกในน้ำแข็งเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดด้วยครับการน็อกน้ำแข็งนะครับจะช่วยให้ หนวดปลาหมึกมีความกรอบนะครับ โอเคครับเราไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ใส่กระเทียมนะครับ ด้วยพริกแห้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกสดนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำปลาร้าแม่อีพิมนะครับสูตรนี้หอมนัวนะครับ
โอ้โหน้ำปลาร้าไม่มีพิมพ์เลยเหรอครับ
ใช่จ้า ผงนัวนะครับ ใส่สักหน่อยนะครับ มะนาวครับ มะเขือเทศนะครับ
หอมไหมเนี่ย
มะละกอนะครับ
แปลกๆจริงๆเลย หอมมากพ่อทำไม
กุ้งแห้งนะครับ
พ่อแต่ผมจะไม่เคยกินไม่เคยกินเลย
ผักกระเฉดนะครับ ชิมรสดูนะครับ
ขอลองชิมหน่อย
ชิมได้ลูก ยอด
อืม อืม อร่อย
สุดท้ายเราก็ใส่หนวดปลาหมึกนะครับ น้ำลายน้ำลายไหล หอมนัวมาก เสร็จแล้วนะครับทุกคนเมนูส้มตำหนวดปลาหมึกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ มากินด้วยกันนะครับมามามาครับมา อ่าคำแรกให้น้องก้าวก่อนเลย
ผมขอใช้ช่อมเลยใช้ช่อมจิ้ม ชิมดู
อืม ชิมดูซิน้องก้าวอร่อยไหม อ่า พ่อก็ไม่รอแล้วพ่อก็กินเหมือนกัน
อืมอืม
นี่นะครับทุกคน อืม อืม อร่อยมากเลย กินกับแตงนะครับ อืม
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 อร่อยมากๆเลยนะน้องข้าวเนาะ อืมสุดยอดเลย ดูนะครับดูนะครับใส่น้ำปลาร้าสูตรแม่อีพิมเหมือนเดิมนะครับหอมนัวมากเลยนะครับ อืม
ค่ะ แซ่บ
ครับ อืม เนื้อปลาหมึกมันกรอบมากเลยนะน้องก้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
อืม อืม แซ่บค่ะ
แซ่บ
นัว
แซ่บๆนัวๆอืม อืม สถานการณ์ช่วงนี้ก็โควิดนะครับเราจะไปหากินนอกบ้านก็ลำบากนะครับผมก็ขอนำเสนอวิธีการทำเมนูอาหารนะครับก็รับรองว่าทุกสูตรที่ผมทำเนี่ยผมฝึกมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าอร่อยจริงนะครับ ยังไงก็ลองทำตามดูนะครับรับรองว่ารสชาติอย่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มากินด้วยกันครับอ่า
ขอบคุณค่ะ